สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้วันศุกร์นะคะ จริงๆแล้วบีควรจะลงคลิปตั้งแต่วันศุกร์ตอนเช้าแต่ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าบีเพิ่งฟื้นจากอะไรคือปวดท้องมากปวดท้องอย่างที่เคยปวดมานะคะคือปวดมากแล้วก็เมื่อเช้าก่อนที่จะปวดท้องน่ะคือผัดไก่ให้พี่ติ๊กผัดไก่แล้วก็กินข้าวด้วยกันตอนบ่ายโมงพอบ่ายโมงเสร็จปุ๊บบีกินข้าวยังไม่ถึงแบบว่าคือยังไม่หมดจานเลยทุกคนไม่กี่คำอ่ะคือท้องเสียหนักมากแล้วก็มันจะมึนแบบ คือมึนคือจะล้มตลอดเวลาแล้วก็คือจะอ้วกด้วยคือหลายอย่างรวมกันแต่ตอนนี้ก็โอเคนะคะแต่ท้องเนี่ยก็ยังปวดนิดๆอยู่แต่ว่าก็ถือว่าโอเคคือไม่มึนแล้วก็ไม่อยากจะอ้วกแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคมันก็ผ่านไป ก็เดี๋ยววันนี้นะคะบีจะมาพูดถึง การระบาดของไวรัสโคโรนาเนาะที่ตอนนี้คือระบาดไปทั่วโลกมากรวมถึงฟินแลนด์ด้วยนะคะตอนนี้เนาะฝั่งยุโรปนะคะคือเป็นอะไรที่แบบน่าห่วงมากได้ยินข่าวว่าจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่าดีขึ้นมากๆแล้วคือไม่พบคนติดเชื้อใช่ไหมที่อู่ฮั่นนะคะก็คือไม่มีคนติดเชื้อมาหลายวันแล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือหนักที่ฝั่งยุโรป แน่นอนแหละอย่างที่ข่าวออกไปนะคะที่อิตาลีเนาะมียอดคนติดเชื้อน่ะพุ่งเป็นแบบ 80,000 คือแบบคือพุ่งคือเยอะมากแล้วก็ประเทศที่2รองลงมานี่ก็คือสเปนคือน่าเป็นห่วงมากตอนนี้ที่สเปนเนาะคือเสียชีวิตไปแล้วว่า 4,000 กว่าคนแล้วก็อิหร่านอะไรเงี้ยทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นไวรัสที่แบบว่าคือร้ายแรงมากจริงๆเนาะ ตอนนี้นะคะที่ฟินแลนด์เนาะพอมีคนติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอ๋อที่ฟินแลนด์นะคะณปัจจุบันเนี่ยจนถึงวันศุกร์นี้เนาะมีคนติดเชื้อเนี่ย ก็คือมันก็เลยส่งผลกระทบคือหลายๆอย่างมากๆเนาะ ตอนนี้นะคะที่ฟินแลนด์เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาประกาศเนาะบอกว่าคือไม่ได้เชิงว่าปิดประเทศแต่ว่าปิดพรมแดนนะคะคือปิดหลายๆอย่างมากๆเลยเนาะปิดพรมแดนเนี่ยคือหลายๆพรมแดนเนี่ยก็คือถูกปิดตัวไปแล้วนะคะแล้วก็คนที่เป็นคนฟินนะคะที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยคืออยู่ที่ไทยอยู่ที่สเปนอยู่ที่อะไรหลายๆที่ไงแต่ที่แน่ๆอยู่ที่ไทยเนี่ยบีได้อ่านข่าวมาเนี่ย 3,000 คนก็คือแบบว่าเขาเรียกตัวกลับนะคะแล้วก็สเปน 7,000 คนหรือเปล่าเพราะว่าคนเกษียณนะคะชอบไปซื้อบ้านที่สเปนอยู่ไงอันนี้ก็คือเขาก็เรียกกลับมาด้วยแล้วก็อีกที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละประมาณ 3,000 คนเหมือนกัน คนที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้คือหมื่นกว่าทุกคนเกือบ 15,000 นะคะเขาก็เรียกตัวกลับเนาะก็คือแบบมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบฉุกละหุกเหมือนกันเนาะคือค่าตั๋วก็ขึ้นนู่นนี่นั่นคือหลายอย่างมากเลยแล้วพอ ปิดพรมแดนเสร็จแล้วเนี่ยที่ฟินแลนด์นะคะก็มีการปิดตัวหลายๆอย่างลงไป ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงเรียนมหาลัยผับบาร์คือต่างๆนานา แล้วก็รวมไปถึงตามฟิตเนสตาม สถานที่ต่างๆที่แบบว่าให้บริการอะไรคือปิดตัวไปเยอะมากเลยทุกคนเพราะว่าไม่มีลูกค้าใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาคือแบบว่ากฎหมายออกมาว่าให้ปิดตัวอย่างเช่นสมมติว่าร้านอาหารอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปร้านอาหารแล้วไปนั่งกินได้นะคะคือ สิ่งที่สามารถที่จะทำได้ก็คือร้านอาหารเนี่ยสามารถเปิดได้เป็นปกติแต่ว่าให้สั่งเป็นแบบ take away ทุกคนโทรไปสั่งแล้วก็ไปรับอาหารก็คือกลับมากินที่บ้านนะคะคือแบบว่าไม่ให้ไปนั่งที่ร้านอาหารแล้วเนาะก็จะเป็นระบบนี้ไปนะคะตอนนี้เนาะ แล้วก็คือล่าสุดนี้เลยเมื่อวานวันก่อนนี่เนาะมีข่าวออกมานะคะคือที่ฟินแลนด์เนี่ยมีการปิดเขตของอูซิมาก็คือแบบว่า บีอยู่ที่กุเมลากโซกุเมลากโซใช่ไหมแล้วกุเมลากโซอยู่ตรงนี้นะอูซิมาอยู่ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นบริเวณที่แบบว่ามีหลายจังหวัดอยู่ในนั้นนะทุกคนที่จะไปทาง เลยบ้านบีไปจากกุเมลากโซไปเนี่ยจะประมาณสักเกือบ60กิโลทุกคนคือเขตแดนของกุเมลากโซกับอูซิมาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านตรงนี้คือเขาไม่รู้เลยว่าเขาควรจะทำตัวยังไงจะข้ามมาซื้อของฝั่งนี้ได้ไหมนู่นนั่นตอนนี้กลายเป็นแบบว่าถกเถียงกันว่าเขาจะข้ามมาเพราะว่ามันจะมีร้านอาหาร หนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะมันจะมีร้านอาหารและปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้คือ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะข้ามมาได้หรือเปล่าแต่ตำรวจ แล้วก็จะมีตำรวจนะคะคือแบบว่าตำรวจอะไรเงี้ยคือคอยรักษาความปลอดภัยอยู่ว่า ตำรวจคอยควบคุมว่างั้นเถอะว่าจะข้ามมาได้หรือเปล่าถ้ามีเหตุผลพอก็ข้ามมาได้อะไรเงี้ยนะคะคือเขาปิดคือทั้งบริเวณเลยปิดในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ให้คนที่อยู่ที่อู้สิมาเนี่ยคือบริเวณใหญ่ๆหลายจังหวัดเนี่ยออกไปด้านนอกทุกคนเข้าใจไหมรวมถึงคนด้านนอกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในบริเวณของอูซิมาได้คือมันเป็นหลายจังหวัดเนี่ยค่ะแต่ว่าคนที่อยู่ฝั่งพวกบีเนี่ยกุเมลากโซเนี่ยคือจะไปไหนก็ได้จะไปทางเหนือไปอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยแต่เพียงแค่ว่า พอมาทางเหนือแล้วก็มาสิ้นสุดอยู่ใน เขตจังหวัดที่บีอยู่คือไม่สามารถที่จะไปต่อทางเฮลซิงกิทางอะไรอย่างนี้ได้เลยคือตอนนี้บีก็ไม่สามารถที่จะเข้าเฮลซิงกิได้นะคะเพราะว่ามันจะเลยฝั่งของอูซิมาไปไงเพราะบีอยู่กุเมลากใช่ไหมประมาณนี้เลยคือเขาก็เลยแบบว่าปิดจังหวัดนี้ไปนะคะคือแต่ว่าก็ไม่ได้เชิงว่าแบบ ไม่ให้เข้าให้ออกเลยถ้าสมมติว่าคุณมีเหตุผลที่เพียงพอที่จะออกมาอีกจังหวัดหนึ่งเนี้ยคุณต้องบอกตำรวจให้ได้ว่าจะมีธุระอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยคือเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆเลยนะคะทุกคนคือตำรวจที่ฟินแลนด์เนี่ยอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ตอนนี้ จากที่บีอ่านข่าวมาเนี่ยเขาก็ขอกำลังช่วยเหลือจากฝั่งทหารมานะคะทหารก็เข้ามามีบทบาทช่วยเหลือตำรวจในด้านนี้ด้วยเนาะคือเป็นอะไรที่ดีมากนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวบีจะมาพูดถึงที่ทำงานบีบ้างว่ามีผลกระทบอะไรนะคะ คือต้องขอเริ่มเท้าความก่อนว่าตั้งแต่บีคือเราเป็นคนไทยเราได้ดูข่าวจากข่าวสดบ้างจากอะไรบ้างจากสื่อออนไลน์นะคะบีจะดูตลอดใช่ไหมจากเมืองไทยมาแล้วก็มาเล่าให้ที่ทำงานฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราควรจะอย่างนี้อย่างนี้ เชื่อไหมทุกคนทั้งหมอทั้งคนฟินทั้งพี่ติ๊กคือทุกคนนะเขาจะแบบว่าเฮ้ยมันไม่ขนาดนั้นหรอกมันเป็นแบบไข้ปกติเหมือนที่บีทำคลิปออกไปก่อนหน้านี้เพราะเขารู้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าเป็นไข้หวัดนู่นนี่นั่นคนอาจจะเสียชีวิตแต่เผอิญว่าไม่ได้เอามาเป็นแบบว่าขึ้นออกข่าวว่าแบบว่าประเทศนี้คือยอดคนติดแล้วก็ยอดคนเสียชีวิตเนี่ยเท่าไหร่คือมันเป็นเรื่องปกติ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะคือบีได้ยินข่าวจากเมืองไทยดูข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม บีก็เริ่มเลยคือเริ่มนี่หมายถึงว่าเริ่มเช็ดประตูเริ่มที่จะแบบทำความสะอาดทุกอย่างคือตอนเช้าเนี่ยบีไปทำงาน 7:15 ใช่ไหมคือบีตั้งแต่บีออกจากบ้านแล้วอะคือมันต้องลงไปจากบ้านบีเนี่ยลงไปประมาณเกือบ1ประตูบ้านตัวเอง2ประตูหน้าบ้านแล้วก็3ประตูนู้น4ประตู5ประตู5ประตูใช่กว่าจะออกจากบ้านได้นะคะคือมันเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเซฟมากๆเลยที่5ประตูคือทุกประตูน่ะบีไม่จับเลยนะทุกคนแต่คือมันจะมีถุงมือไงคือไม่ใช่ว่าบีไม่จับคือบีมีถุงมือที่ใช้ตลอดนะคะคือใช้ตลอดพอไปถึงที่ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนคือพอไปถึงที่ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยรีบไปล้างมือก่อนถอดถุงมือเสร็จคือช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบหนักพอสมควรบีเครียดมากเครียดสุดๆเลยนะ เดี๋ยวเล่าต่อคือถอดถุงมือเสร็จปุ๊บเนี่ยล้างมือแล้วก็หยิบถุงมือเนี่ยไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าที่ทำงานส่วนมากที่ฟินแลนด์นะคะจะแบบใส่ชุดอย่างเงี้ยไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ทำงานใช่ไหมพอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บก็มาที่อ่างล้างมือก็ล้างมืออีกเนี่ยทุกคน ที่ทำงานบีก็จะเหมือนกับที่ทำงานทั่วๆไปคือหมายถึงว่าจะมีคนมาทำความสะอาดตอนเช้านะคะตอนเช้าเนี่ยก็จะมีคนมาทำความสะอาดทุกวันนะแบบกวาดถูเช็ดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าบีก็ ต้องบอกว่าคือไม่เชื่อใจเอาง่ายๆไหมเพราะว่าคือเชื้อมันกำลังเริ่มระบาดตอนแรกใช่ไหมบีก็ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยที่ทำงานเราเนี่ยมันไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่เขาขายทั่วไปที่เป็นแบบขวดสีฟ้าๆทุกคนไม่ใช่นะอันนี้คือเป็น น้ำยาฆ่าเชื้อที่เราใช้ใน hammashoitola คือในสถานที่ทำฟันนะคะบีก็เช็ดเลยเช็ดตั้งแต่แบบว่าลูกบิดประตูก้าวะพวกแบบว่าอะไรเงี้ยลูกบิดประตูทั้งหลายแหละนะก็เช็ดไปทั่วเลย ทุกคนแล้วก็ช่วงที่พักทานข้าวเงี้ยบีก็เช็ด จนเพื่อนที่ทำงานบอกว่า บีไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้บีบอกว่า เดี๋ยวนะถ้าเธอคิดว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้อะบีบอกว่าเธอก็ไม่ต้องพูดบีบอกเพื่อนที่ทำงานบีบอกว่าเธอไม่ต้องพูดบีก็เลยบอกเขาไปว่าเธอก็ไม่ได้ทำแล้วก็ มันก็ดีใช่ไหมที่แบบว่ามีคนเช็ดเพิ่มเพื่อที่แบบว่าเพิ่มความแบบสะอาดขึ้นไปอีกเงี้ยเขาก็โอเคถ้างั้นนะแล้วแต่อะไรเงี้ย นั่นแหละพอคนไข้จ่ายตังค์เงี้ยเขาก็จะกดตรงไอ้เครื่อง ที่เราไปร้านอาหารเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะที่เราแบบเราสอดบัตรอะทุกคนเครื่องบัตรอะ <laughs> เครื่องบัตรเอาไปลืมอีกแล้วเครื่องบัตรนั่นแหละก็คนไข้ก็จะแบบว่ากดรหัสของตัวเองใช่ไหมบีอะเช็ดทุกครั้ง จากที่คนไข้ออกไปก่อนใช่ไหมแล้วก็บีก็รีบตรงดิ่งไปเลยมันจะเป็นโต๊ะหมอใช่ไหมเขาก็จะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่องไอ้เครื่องสอดบัตรเนี่ยมันก็อยู่ข้างๆหมอเงี้ยบีก็ไปเช็ดหมอก็มองหน้า หมอก็มองหน้าบีแบบว่าแต่คือเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาก็มองหน้าแบบ อะไรประมาณนี้คืออันนี้ตั้งแต่เริ่มแรกไงทุกคนน่ะบีก็เช็ดมาเรื่อยๆเช็ดมาเรื่อยๆเนาะคือหลังจากนั้นอะหมอเองบอกว่าบีขอบคุณมากนะแล้วก็ดีมากที่แบบว่าบีแบบเช็ดตามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบีก็เลยบอกเพื่อนว่าเธอพวกเธอได้ยินใช่ไหมตอนนี้คือแบบว่าข่าวอะมันเริ่มที่จะแบบว่าหนาหูมาเรื่อยๆว่าคนติดอะเริ่มขึ้นมาที่แบบ99คน120คือเพิ่มขึ้นทุกวันอะวันละ100วันละ100อะวันละ60 70 100คนอะอาจจะ100นิดๆด้วยซ้ำเงี้ยเพราะตอนนี้ก็เกือบแบบ1,000คนแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือตอนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าช่วง2อาทิตย์ก่อนหน้านี้เป็นอะไรที่แบบพีคมากคือผู้ช่วยทุกคนเราจะมี4คนเนี่ยคนที่อยู่โต้ยมิสโตรับโทรศัพท์เนี่ยบีบอกทุกคนเลยว่าเธอเช็ดหรือยังคือคนฟินบางคนน่ะขณะที่ทำงานขณะที่แบบว่าเขาเนี่ยคือเขายังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยแต่บีก็ต้องเหมือนกับว่าเธอเช็ดหรือยังตรงนี้เพราะว่าถ้าบีถามเขาถ้าสมมติว่ายังไม่เช็ดอะบีจะไปเช็ดไงเขาคือทุกวันเนี่ยบอกบีเลยว่าบีฉันเช็ดตรงนี้เลยนะเธอไม่ต้องไปเช็ดบีฉันเช็ดตรงนี้นะเธอไม่ต้องไปเช็ดคือมันกลายแบบว่าเราได้อุ่นใจเพราะบีก็เห็นถังที่แบบว่า เป็นถังฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยถังแบบผ้าที่ชุบไปแบบเช็ดตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตั้งไว้ตรงนั้นเงี้ยบีก็แบบว่าภูมิใจมากๆเลยอย่างเงี้ยแล้วล่าสุดที่บีทำก็คือ บอกหมอนะคะหมอเจ้านายบีเนี่ยบีก็ไปถามเขานะว่าเธอคิดเห็นยังไงเพราะส่วนมากคือเราจะทำโดยพลการไม่ได้ใช่ไหมบีก็เลยไปถามหมอว่าเธอคิดยังไงถ้าสมมติว่าฉันจะเอาพวกแบบว่านิตยสารต่างๆเนี่ยเพราะที่ทำงานเราจะมีชั้นของนิตยสารแบบว่าให้คนไข้พอมาถึงเนี่ยเขาก็จะได้เปิดอ่านนู่นนี่นั่นใช่ไหม นั่นแหละบีก็ถามหมอว่าเธอคิดเห็นยังไงถ้าสมมติว่าฉันจะเอาพวกนิตยสารพวกนี้ เก็บไปก่อนหมอก็เลยว่า บีเมื่อคืนเนี้ยฉันก็คิดว่าจะบอกพวกเธอเหมือนกันว่าให้เก็บไปทิ้งอะไรเงี้ยคือไม่ให้เก็บไปก่อนนะคือแบบหมอว่าให้เก็บไปทิ้งเลยบีก็จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละฉันดูข่าวมาอย่างเงี้ยเพราะหลายๆที่อย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเก็บกันแล้วเขาก็เลยว่าโอเคถ้างั้นเก็บบีก็บอกเพื่อนที่ทำงานอีก2คนว่ามาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้คือแบบว่างมากเลยคือบีก็เลยเอาต้นไม้ที่มันห้อยระย้าเนี่ยไปประดับไว้1ต้นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สิ่งที่เหลือไว้ก็จะเป็นแบบว่าแบบฟอร์มให้คนไข้กรอกเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนไข้ใหม่มาใช่ไหมเขาก็จะรู้ว่าอ๋อแบบฟอร์มนี้สำหรับว่ากรอกชื่อที่อยู่โรคประจำตัวนู่นนี่นั่นก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องเซ็นลายเซ็นก่อนที่เขาจะเข้ารับการรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นคนไข้ใหม่นะคะก็จะประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็มาพูดถึงเรื่องว่า ขณะที่ไวรัสระบาดเนี่ยยังรับคนไข้ไหมนะคะ คนไข้ที่ทำงานบีเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วอ่ะคือค่อนข้างที่จะเยอะเลยหมายถึงว่าปกตินะคะคือ ที่ฟินแลนด์จะเป็นระบบที่ว่าโทรไปนัดนะคะคือแบบว่าคือไม่สามารถที่จะเดินไปแล้วก็แบบทำฟันได้เลยขูดหินปูนได้เลยอุดฟันได้เลยนะคะส่วนมากเนี่ยก็ต้องโทรไปนัด เวลาที่ได้นะก็อาจจะเป็นแบบ2อาทิตย์หลังจากนั้นหรือไม่ก็อีกเดือนนึงหลังจากนั้นอันนี้เป็นของเอกชนนะคะที่บีทำนะแต่ถ้าเป็นของรัฐบาลเนี่ยถ้าอุดฟันซี่นึงอาจจะได้แบบว่า 4-5 เดือนหลังจากนั้นเป็นครึ่งปีเป็นปีก็ว่ากันไปนะคะอันนี้บีอยู่ที่เอกชนก็ส่วนมากก็จะเป็นง่ายคือแบบหลังจากนั้นแบบขึ้นอยู่กับหมอด้วยถ้าหมอแบบว่าหมอเจ้าของบีเงี้ย เวลาเขาก็จะนู่นอะเวลาว่างก็จะเป็นแบบเดือนหน้าเป็นต้นไปอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้คนไข้ก็มาทำฟันปกติแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้นะคะคือเรา หมอปริ้นออกมาเลยปริ้นออกมานะคะทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรเงี้ยปริ้นออกมาเลยแล้วก็ให้ผู้ช่วยเนี่ยคนที่อยู่เคาน์เตอร์รับโทรศัพท์เนี่ย ดูว่า มีคนไข้อายุ70หรือเปล่านะคะก็คือหมายถึงว่าคนที่ เกิดในปีว่า1950อะไรเงี้ย ก็ให้เลื่อนไปนะคะคือเอาปี50เนี่ยเป็นหลักถ้าสมมติว่าใครต่ำกว่าปี50เนี่ยคือลงมา ให้เลื่อนทั้งหมดเลยสูงกว่าปี50ขึ้นไป52 53อะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องเลื่อนมาทำฟันได้นะคะก็คือพวกบีต้องโทรไปเลื่อนนัดคนไข้นะคะเลื่อนนัดคนไข้ที่แบบว่า70ปีอัพเนี่ย ถ้า มาตรวจฟันเนี่ยก็คือเลื่อนไปก่อนตอนนี้เลื่อนไปถึงเดือน ซัมเมอร์ทุกคนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนามิถุนาขออภัยมิถุนานะคะมิถุนาก็คือเลื่อนไป ต้นเดือนมิถุนาก็คือดูก่อนแล้วก็จะบอกคนไข้ตลอดว่า ขอเลื่อนไปเป็นเดือนมิถุนาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะดู ตามสถานการณ์ในแต่ละวันด้วยว่าจำเป็นต้องเลื่อนอีกไหมนะก็โทรไปบอกตอนนี้ที่ทำงานบีรับแค่คนไข้ที่ปวดฟันคนไข้ที่ต้องรักษารากฟัน คนไข้ที่ ฟันผุแล้ว ฟันผุเล็กๆนี่ก็คือไม่รับเลย รับคนไข้ที่ฟันผุแล้วสมมติว่ามันผุมากผุแตกกับผิวฟันแตกเนี่ยแล้วลิ้นน่ะจะไปโดนแบบพวกตรงตัวฟันอย่างเงี้ยมันจะคมใช่ไหมลิ้นก็อาจจะเป็นแผลได้ อันนี้ก็คือรับนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่รับเนี่ยลิ้นก็อาจจะพังได้เนาะก็รับนะคะแบบนี้เนาะแต่ถ้าเป็นคนไข้แบบ อุดฟันเล็กๆ แล้วก็ ตรวจฟันนี้ก็คือเลื่อนไปหมดเลยนะคะ คือตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโล่งพอสมควรเนาะบางวันบีก็เลิกบ่ายสอง นะคะก็แต่บางวันก็ยังทำงานเต็มเหมือนเดิม ตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่ากลับตาลปัตรนิดนึงนะคะ คือที่ทำงานบีเนี่ย ตอนนี้ถ้าคนไข้โทรมาแน่นอนอยู่แล้ว เหมือนทั่วไปก็ต้องขอ วันเดือนปีเกิดใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีวันเดือนปีเกิด มันก็จะไม่ คอมระบบของพวกบีเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหมว่าเป็นคนไข้ที่เคยมารักษาเงี้ยพอบีก็จะถามเขาตลอดว่าขอพอเราเขียนวันเดือนปีเกิดลงไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าอ๋อคนไข้คนนี้อายุเท่าไหร่แล้วก็บอกว่ารับได้อะไรเงี้ยนะถ้าสมมติว่าคนไข้แบบแบบ70 up เงี้ยบีก็จะถามก่อนเลยว่า ฟันเป็นอะไร ถ้าเขาบอกว่าฟันแบบที่อุดไว้มันหลุดอะไรเงี้ยก็จะถามว่ามันแบบว่ามันมีผลกับลิ้นไหมเวลากินอะไรเงี้ยมันแบบว่าคมไหมนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยถ้าคนไข้บอกว่าไม่คมอะไรเงี้ยบีก็บอกว่าต้องขอโทษด้วยนะคือเราต้อง นัดเป็นเดือนมิถุนายนอย่างที่บีบอกไปนะคนไข้ก็เข้าใจ แต่บางคนก็แบบไม่เข้าใจก็มีคือในบางส่วนคนฟินคือแบบคนสูงอายุอะ70ขึ้นน่ะ ค่อนข้างที่จะมึนค่อนข้างที่จะดื้อพอสมควรบอกตามตรงนะคะขนาดเราบอกว่า ตอนนี้คนอายุ70เนี่ยเขามีกฎหมายออกมาว่าไม่ให้ออกนอกบ้านก็คือให้กักตัวอยู่ที่บ้าน เพื่อที่ว่าจะไม่ได้แบบว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่จะแบบติดเชื้อ เพราะว่าส่วนมากคนที่70อายุ70 up เนี่ยก็จะมีแบบว่าโรคนู่นนี่นั่นใช่ไหมคือถ้าสมมติว่าติดเชื้อมาเนี่ยมันก็ ทำให้เป็นอะไรไปเร็วเร็วมากขึ้นว่างั้นเถอะนั่นแหละบางคนนี่แบบว่าออกมาว่ารัฐบาลเลยนะคือแบบว่าคือเขาไปสัมภาษณ์ใช่ไหมออกมาว่ารัฐบาลเลยเหมือนกับว่าทำไมต้องมากักตัวพวกฉันด้วยพวกฉันไม่ได้เป็นนักโทษพวกฉันอะไรเงี้ยคือพวกฉันเป็นฟรีสไตล์คือเขาก็บอกว่าคือเขาก็แข็งแรงดีแต่เพียงแค่ว่ามีโรคแต่คือแบบเดินได้นู่นนี่นั่นคือเขาไม่เข้าใจคือคนแก่เขาไม่เข้าใจไงทุกคนแต่คือเราห้ามนี่หมายถึงว่าคือเรารัฐบาลเขาห้ามหมายถึงรัฐบาลเขาหวังดีนะคะคือแบบว่า คือกลุ่มเสี่ยงเนาะคือไม่อยากจะให้ติดโรคคือแบบว่าเพราะว่าพวกเด็กพวกวัยรุ่นเนี้ยก็จะมีภูมิคุ้มกันแบบภูมิต้านทานโรคที่แบบว่า ดีกว่าอะไรเงี้ยคือมันแค่นี้เองแต่คือแบบคนแก่เขาก็ไม่แบบว่า ไม่พอใจไม่ชอบเท่าไหร่นะเมื่อวันพุธเมื่อกี้นะที่ผ่านมาเมื่อกี้บีอยู่รับโทรศัพท์ใช่ไหมก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาก็ในวัยทำงานนะเขาบอกว่าเธอสถานการณ์ที่เนี่ยเป็นไงบ้างเงี้ยบีก็บอกเขาไปบอกว่าที่นี่ก็เริ่มเงียบลงละอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเธอรู้ไหมว่าเมื่อเช้าเนี้ยฉันไปที่กาวิลามาเป็นโตริกาวิลาเป็นแบบว่า เป็นร้านกาแฟที่อยู่กลางแจ้งอะทุกคนคือไม่ได้อยู่ในฮอลล์ไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยนั่นแหละคืออยู่ตรงตลาดอะไรเงี้ยเขาก็ไปกินกาแฟตอนเช้าก่อนที่เขาจะมาก่อนที่เขาจะไปทำงานแล้วก็มาหาหมอนะคะก่อนเขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปมาเธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมีกลุ่มคนกลุ่มนึงอะนั่งดื่มกาแฟแบบว่าคือสบายใจเฉิบเลยกลุ่มนั้นประมาณมีถึง 5-6 คนแล้วก็มีแต่คนแก่ทั้งนั้นเลยแบบ70 up 80 up ผู้ชายคนนี้คนไข้พวกบีเนี่ยก็ไปถามเขาว่าเธอพวกเธอต้องอยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอเพราะว่ากฎหมายเขาออกมาบอกว่าถ้า70ขึ้นเนี้ยต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วคนไข้ก็เลยบอกว่า ฉันน่ะโดนตอกหน้ากลับมาเลยคนแก่บอกฉันบอกว่า นี่พวกฉันน่ะ ผ่านเขาเรียกว่าผ่านเลยนะผ่านสงครามมานับประสาอะไรกับแค่ไวรัสไวนี้คือนับประสาอะไรกับแค่ไวรัสตัวนี้คือฉันจะผ่านไปไม่ได้บีได้ยินคนไข้บีก็บอกจริงๆเหรอเธอบอกเขาบอกว่าใช่จริงๆคือฉันมึนมากเลยฉันก็เลยเดินหนีไปเลยเนาะคนไข้บีบอกเนาะคือแบบคืออยากจะให้เข้าใจคือมันเป็นคนละเรื่องคนละเรื่องกันเลยเอริอาเซียคือแบบคนละเรื่องกันเลยทุกคนบอกเอ้ยทำไมเขาไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้เนาะนั่นนะคะตอนนี้ที่ทำงานบีก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าคนไข้นี่คือแบบเหมือนกับตอนเช้า 8 โมงเช้าแล้วก็ 9 โมง10 โมงอะไรเงี้ยคือปกติแล้วถ้าคนไข้คนนึงเนี่ยเราจะนัด20นาทีหรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมทุกวันนี้นะคะเราต้องโทรคนไข้ที่แบบว่าแบบห่างๆกันเงี้ยให้แบบว่ามาเร็วขึ้นมาตอนเช้ามากขึ้นเพื่อที่พวกบีจะได้กลับบ้านเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะคะหมอเขาก็ดีเนาะก็แบบจ่ายเงินตามเดิมนู่นนี่นั่นเนี้ยก็เหมือนกับว่าคือเราก็ยังทำงานอยู่นะคะก็นั่นนะคะคือแต่ว่าในอนาคตก็ไม่รู้นะเดือนหน้าเดือนเมษาเดือนพฤษภาเราก็อาจจะถูก ยกเลิกจ้างก็ได้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าหลายที่เขาก็เป็นเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าที่ทำงานปิดเนี้ยเขาก็จะไม่จ่ายเงินแต่ว่าบีก็ทำไอ้นี่ไว้เนาะพวกว่ากองทุนสำหรับคนว่างงานอะไรเงี้ยนะคะคือเขาก็จะจ่ายเป็นแบบว่า เงินรายวันให้เราเงี้ยที่ทำงานก็ไม่ต้องจ่ายนะคือฝั่งนี้ก็จะจ่ายแทนนะก็คือแบบอันนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาถ้าสมมติว่าเหตุการณ์มันจะแบบว่าต่ำกว่า3เดือนนะแต่ถ้ามากกว่า3เดือนที่ว่าถูกแบบว่ายกเลิกจ้างนี่คือต้องมาดูอีกทีนึงเนาะ ก็ถ้าสมมติว่าบีถูกยกเลิกจ้างใช่ไหมคือตอนแรกคิดว่าน่าจะได้อยู่บ้านเฉยๆแต่ว่าคงไม่ได้อยู่แล้วทุกคนเพราะว่าเมื่อวันสองวันนี้นะคะก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลเขาออกประกาศออกมาบอกว่าคนที่จบทางด้านเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลหมอหรือแม้กระทั่ง หมอฟันก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแล้วก็ คือทางด้านเนี้ยค่ะทางสุขภาพอนามัยพวกอะไรพวกนี้นะคะคือ เขาอ่ะจะเรียกตัวไปคนที่จบด้านเนี้ยเขาจะเรียกตัวไปให้ไปช่วยทาง รัฐบาลนะคะก็คือตามโรงพยาบาลตามอะไรต่างๆเนี่ยเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้กันก็คือที่ฟินแลนด์นะคะพยาบาลไม่เพียงพอนะคะคือทุกปีเนี่ยต้องเอาพยาบาลมาจาก สเปนพยาบาลมาจาก แถวบ้านเราฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยค่ะคือต้องเอาพยาบาลมาจากที่นู่นนะคือที่ฟินแลนด์ไม่เพียงพอเนาะถ้าสมมติว่าที่ทำงานบียกเลิกจ้างชั่วคราวเงี้ยแน่นอนอะบีเป็นหนึ่งในนั้นที่บอกว่ารัฐบาลเขาแบบเรียกแล้วเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้เงี้ยก็คือต้องไปช่วยนะคะก็ จากที่เราคุยกันกับที่ทำงานเนาะก็ถ้าเป็นบีเงี้ยบีเคยช่วยที่บ้านพักคนชรามาใช่ไหมบีอาจจะได้ไปลงที่นั่นเนาะถ้าได้บีได้ลงที่นั่นบีก็คงแบบโอ้เสียวๆอยู่ว่า จะควรจะกลับมาบ้านหรือเปล่านู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่าหลายคนก็แบบว่าไม่อยากจะกลับมาที่บ้านโดยตรงเพราะว่าไม่อยากจะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเปล่านู่นนี่นั่นเนาะก็นั่นนะคะเป็นอะไรที่บอกว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยเนาะคือตอนแรกบีก็นั่งคิดคนเดียวนะหรือว่าจะเป็นเพราะว่าแบบ คนเยอะเกินไปหรือเปล่าเงี้ยคนไม่ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติไม่ช่วยกันดูแลโลกของเราเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าโลกเขาก็เลยต้องล้าง ตัวล้างโลกด้วยตัวเขาเองอะทุกคนนั่นแหละคือบีคิดไปในทางที่แบบไอ้นี่เนาะก็คือไม่ได้บอกว่า แบบน้ำท่วมไฟไหม้ที่แบบว่าหนักที่แบบว่าคือทุกคนทั่วโลกต้องแบบว่าได้รับผลกระทบอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นแบบว่าเหมือนกับ มาในรูปแบบของไวรัสนะเนาะคือแบบ ก็ไม่รู้แหละบีก็คิดไปเฉย นั่นนะคะทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีนะคะอย่างที่หลายๆประเทศก็ออกไปในเมืองไทยอะไรก็แล้วแต่นะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะล้างมือให้สะอาดเนาะก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวบีจะลงวิธีการล้างมือที่ถูกต้องคิดว่าถูกต้องนะจากที่บีเรียนมานะคะก็ให้ทุกคนดูนะว่าวิธีการที่ล้างมือที่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยดูแลรักษาสุขภาพนะคะก็อยากจะให้ทุกคนอยู่บ้านนะคะไม่ใช่เพื่อใครเพื่อตัวเราเองเพื่อคนที่อยู่ที่ครอบครัวของเราเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ หมอพยาบาลเนาะก็คือเขาทำงานกันหนักมากนะคะก็อยากจะให้แบบว่าตระหนักถึงณจุดนี้ด้วยเนาะบางคนก็บอกว่าแบบติดก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยแต่คือแบบเราพูดง่ายไงแต่ว่าคือคนที่อยู่ข้างหลังเราล่ะคนที่ติดจากเราล่ะอะไรเงี้ยคือมันไปติดต่ออันนี้คือแบบมันเป็นการติดต่อไปแบบว่า โดยง่ายดายแล้วเนาะก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะก็ โอเคถ้างั้นน่ะบีไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบีขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนตั้งแต่ต้นจนจบนะที่ติดตามรับฟังกันนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ